โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องตะข่ายขาดนะครับวันนี้เรามาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Republic of Ireland พบกันกับฝรั่งเศสเวลา 01:45 ของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางไอร์แลนด์นะครับผม5นัดหลังสุดพวกเขายิงไปทั้งหมด 9 ลูกนะครับส่วนอันดับกับคะแนนอยู่อันดับที่3นะครับผมแล้วก็คะแนนก็0นะครับผมส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับฝรั่งเศสยิงไปทั้งหมด 13 ลูกนะครับผมอันดับอยู่อันดับที่1นะคะแนนมีทั้งหมด 3 คะแนนครับส่วนราคาต่อรองวันนี้นะครับผมทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับผม ส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ ออกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับมาครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 78%เลยนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 43% ทีมเยือนมีอยู่ 53% วันนี้ต่างกันถึง 10% นะครับสูตรบอกว่าให้ตามของฝั่งทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางฝรั่งเศสนะครับวันนี้แนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มอยู่ที่ 78% ใครที่อยากจะตามนะตามไปที่ฝั่งของทางฝรั่งเศสได้เลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะรับโปรแกรมวิเคราะห์บอลตัวนี้ไปใช้งานนะครับใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย